ศรัทธาฟังผู้นั่งจอ มีแน่บ่ผู้ขึ้นลาน คันคือกันอย่าเมื่อนอนมาเบิงตอนนี้ท่านมวน ฟังลำลายมีหลายเรื่อง ทำนองเสียงก็แตกต่าง คือจังเขาและน้ำตามแท้แต่สิกิน ปัญหายังบ่สิ้นปัญหาเป็น คือใบตอง ความไม่ปองพี่ในกรรม คำมาสู่แรงเศร้า หมายเอาเงินเอาบ้าน ราคา ตั้งหลายอย่าง แสนคิดน้ำแต่ลูกน้อย โอ้ยแรงเศร้า ได้ห่วง น้ำเออเออ พี่น้องเออ ป้า ไอ้สุริชัยว่าสิ ไปหาเอาเงินเอาคำมาไถ่ตัวไก่อำพร เราสิมีปัญญาอยู่บ่ ถูกยากกระดอกกระเดียก หาขุดคนขุดมันปลูกผักหักหน่อไม้แต่ละมือแต่ละวันเสียจังไดสิมีปัญญาไปเอาเงินตั้งร้อยล้านนี่แม่ข่อยว่าจังใดจังใดไอ้สุริชัยก็บ่มีปัญญาเอาเงิน คำมาให้ข่อยดอกเนาะแม่เนาะ ภาษาแต่เอาตัวเองก็สิบ่รอดแล้วแต่ละมื้อแต่ละวันจักสิกินอีหยังอยู่หยังคิดฮอดเด้คิดฮอดบ่คำคิดฮอดบุญนำอีแม่จักแม่นสิกินอีหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน คิดฮอดลูกน้อยๆ
เดินตามทางน้ำหาน้อง หัวใจเศร้าใจมอง น้ำหาน้องมาหลายบอนพี่น้องเออ
โอ้ย ผู้ใดเพิ่นมาให้บัดนี้ ผู้ใดอันมาส่งอยู่ทางพี่
น้ำไปหาบ้านนั้นน้ำมาหาบ้านนี้ตัวน้องกะบ่เห็น
ผู้ใดเนาะมาให้จ่อยๆ
เลยก็มาทางบ้านเศรษฐีเนาะคือเอา
เอา
ไป
เอ้า
เฮ้ยไก่
จะมาหยัง
มาน้ำหามึงอ่ะตัวน้อ
มันนำหาข่อยให้หยังอีก ข่อย
มาน้ำตัวกูมาแต่แต่ตักขี้ย่างกูกลับมาบ้านกูได้ยินข่าวยินข่าวว่ามึงอ่ะบ่เห็นกูละคิดว่ามันก็เจ้ารักโตไปแต่แท้มันมึงมาอยู่พี่มึงมาเฮ็ดหยัง
เอ้า ข่อยก็มาอยู่หมองสุขสำบายนี่ล่ะมาหาเงินหาคำอยู่หมองมีเงินมีคำเรื่องอีหยังข่อยสิไปอยู่ทุกข์ยาก อยู่น้ำเจ้ามีแต่ความทุกข์ความยากอยู่น้ำไอ้สุริไซมีแต่ทุกข์มีแต่ยากกินกับปลาแดกแต่ละมื้อผู้ใดสิอยู่ได้
ต่างมาจังสันแท้ไกเอ้ย ทุกมึงก็อยู่น้ำลูกน้ำผัวตัว มีก็อยู่น้ำลูกน้ำผัว คันว่าทุกข์ยากปากหมองอีหลีก็จนว่าเสียจังไดล่ะโอ้ยกูรู้ทางทางที่เอาไปเอามาพัดว่า โอ้พี่มึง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 เต็มใจมาอยู่น้ำเขาบ่หรือว่าเขาบังคับมึงมา
เต็มใจล่ะข่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ข่อยเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์คุณ บ่เต็มใจจังไหนอยู่หันมีแต่ความทุกข์ความยากอยู่กันมาหลายฟ้าหลายปีเลยจนได้ลูกความกันสองคนมีอีหยังดีขึ้นปะเจ้ย
ไก่ มึงมาสร้างมาจังสันแต่ไก่เอ้ยมึงบอกคืออีตัวลูกอีตัวผัวมึงตี ลูกเต้าแต่ละมือแต่ละเว้นน่ะนะ จมหาตั้งแต่เมืองคืนหอดตั้งแต่เมือง ลาเอ้ยมาอยู่สนุกสุขสบายตั้งแต่ผู้เดียว ลูกเต้าหันตีน้อยๆแต่ละมือแต่ละเว้นก็นั่งไห้คืนหอดตั้งแต่แม่ มึงก็เลยบอกคืนหอดแม่เนาะหลาเนาะ
คือหอดข่อยก็คือหอดอยู่ดอกปะเจ้ยแต่ข่อยกลับไปข่อยบ่กลับเด็ดขาด ข่อยเมื่อยทุกข์เมื่อยยากมาอยู่กันมาหลายปีแล้วบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงจักเทื่อจังใดข่อยก็บ่กลับดอกปะเจ้ยสิมาอีหยังมื้อนี้หั่น
กูกบัดสิมานำเอามึงเมื่อแล้วล่ะ
บ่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 จะจะเมื่อก็จะเมื่อโลดจะเมื่ออยู่น้ำไอ้สุริไซโลดจังใดข่อยก็บ่กลับ
เอาเอียนี่แม่ มึงมาสร้างมาเป็นจังซี่แท้
เอา
ไก่อำพร
เป็นจังไหนข่อยเป็นจังซี่แล้วมันเป็นจังไหน
ไก่อำพรเบากับผู้ใดเดี๋ยวนี้ปวงปังปวงปังอยู่ไหม
ก็เป็นจังซี่ตนตัว
ไม่
ว่ากับปะเจ้ยไอ้
เป็นพนมาจะได้พนมาหาตักย่างแถวนี่บ่
เอาบริมาตักขี้ย่างแถวนี้กูมานำเอาน้องกูเมื่อ
น้ำเมื่อจังไหน เดี๋ยวนี้ไก่อำพรเป็นเมียของสุริศักดิ์แล้ว
เอา ปาทิโท นะโมตกสาง ว่ามาสร้างมาเป็นจังสีเถไกเอ้ย เอาผัวสองเขาว่ามันบ่ดีนี่ไดล่ะ ผัวมึงก็มีแต่แท้มึงก็ยังมาแลนะผัวบ่าวอีกก็สิให้ บ้านเมืองก็เจ้าสิว่ามึงอันนี้เขี้ยวได้ล่ะ
ว่ากระสร้างเรื่องของบ้านของเมือง คอยย่ำให้บ้านให้เมืองเบาไปเจ้ย คอยเบื่อบักนาแหล่ๆบักนาดำๆมันนั่นแล้ว อยู่แต่ละมื้อแต่ละวันนาคอยนี่เป็นฟ้าเต็มหมดแล้ว คอยจะอยู่ให้หยังอยู่ทุกข์อยู่ยากคอยมาอยู่น้ำไอ้สุริศักดิ์นี่ อยากได้หยังก็ได้ เรื่องอีหยังคอยสิไปทนจมปักอยู่จังสันฮะ
ไอ้ก็จะไปอดอยู่กินเผือกกินมันมึงเนี่ยจนปากมือเมื่อแล้วกินเผือกกินมันนั่น
โอ้ยปากเวอร์กับปากกูเลยเว้ยอย่า